สวัสดีจ้าวันนี้ป้าจีกับลุงพล ทำเองนะคะ กำลังจะรีโนเวทหลังคา มุงหญ้าคาใหม่นี่จ้ะ ได้เวลาเปลี่ยนแล้วหน้าฝนผ่านไปผุพังหมด อันนี้เราก็ทำเองนะคะเปลี่ยนเอง เป็นบ้านดินค่ะ บ้านดินเผื่อได้รับลูกค้า ช่วงท่องเที่ยว เราก็มาลื้อหลังคาที่มันผุพังไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ้าว่าลุงพลทำเองทำเก่งแค่ไหน เพิ่งเคยทำครั้งแรกของลุงพล เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า อันนี้ที่เราลื้อลงมานะคะ อันนี้จ้าที่หลังคาเราลื้อออกมาแล้วนะคะ หญ้าแฝกเขาเรียกอะไรนะหญ้าไพรหญ้าเนี่ย ไพรหญ้าน่ะนะ
หญ้านี่นะ หญ้าหนวดแมว
อัน ชาวบ้านเขาทำนะคะ เราก็ไปสนับสนุนจากชาวบ้านข้างล่างนี่ค่ะบ้านเขายายเที่ยงนี่ค่ะ
หญ้าหนวดแมว
เขาทำแผงละสิบห้าบาท เราซื้อไปแล้วหกสิบแผงยังไม่ครบนะคะต้องลงไปเอาอีก หลังคาแล้วก็เป็นโครงเสริมโครงเหล็กไว้นะคะ เลยค่ะ
ไอ้ตรงที่มันไม่สวยเลย
ส่วนนี้ก็เสร็จแล้ว
มันสวยที่ไหนล่ะ
<laughs> ก็ฝีมือทำเองนะ
ถ่ายเอามันไม่สวย
นี่ค่ะ
เพราะว่ามันโค้งอะ
ค่อยๆทำไป ทำมาได้สองวันแล้วจะใกล้จะเสร็จแล้ว
เราดัดโค้งไม่ได้
พอดีหญ้าอันนี้หมดพอดีนะลุงพล ทำเองนะคะ
มุงเองไปเรื่อยๆเหนื่อยก็นอน
รูปข้างบ้านนี้พวกเราก็วาดกันเองนะคะ โอ้โหศิลปะ
ให้ มีฝีมือก็
<laughs> โดนรูปแม่จี
เนาะ
อุ้ม วัวนี่ใครวะอดาล่ะ บรรยากาศค่ะบรรยากาศ หินก็ก้อนใหญ่ใหญ่ ใกล้จะเสร็จแล้วทำเองก็ได้ จ้างเขาไปต่ำกว่าสามสี่พันอันนี้เราทำเอง กะว่าจะเอาไว้รับลูกค้า ตั้งราคาก็ห้าเก้าเก้า เป็นบ้านดิน ข้างในเย็นเย็น เห็นภูเขานะคะ เห็นจากธรรมชาติ หินก้อนนี้จะใหญ่มาก นี่ก็เป็นสวนนอกชานนะคะ ไว้นั่งเมาส์มอยนั่งปิ้งย่าง นั่งตากลม สภาพในห้องนะคะ นี่ห้องน้ำ แบ่งเป็นโซนๆ มองอาบน้ำ นี่ลุงพลวาดเองนะจ๊ะ เตียงนี่ก็เตียงแข็งแรงนะคะ เพราะว่าปั้น ไม่ใช่เตียงไม้นะ เตียงหินปั้นเลย ออกมาชมธรรมชาติ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มารีวิวบ้านดินให้ดู ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย